สวัสดีตอนบ่าย จะเย็นแล้วนะครับ ช่วงหน้าหนาว นะครับ วันนี้ก็ เห็นกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศออกมาแล้วนะครับ ว่าอีสาน อุณหภูมิจะลดลง ประมาณ สี่ถึงแปด องศา ก็ณเวลานี้ก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงแล้วนะครับ เพราะว่า ลมหนาวก็เริ่มเข้ามาก็ มืดเร็วแล้วก็มีความเย็นเข้ามานะครับแล้ววันนี้เราจะพามาชมครับ ผักแป้นพันธุ์ แต้จิ๋วครับเป็นการ ครอบครั้งที่สามแล้วนะครับว่า วันนี้ครบ เก้าวันครับ เราจะมาดูว่าผลจะเป็นอย่างไรนะครับ เรามาลุ้นกันครับมาลุ้นกันว่าพันธุ์แต้จิ๋วนี้ ครอบออกมาแล้วจะเหมือนสองครั้งที่ผ่านมาหรือไม่นะครับ ลุ้นกันครับผม เราจะมาชมครับมาชมมาชมมาชม โอเคนะครับ เปิดครับเปิด ฟบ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  ว้าว ใกล้เคียงครับใกล้เคียง ใกล้เคียงกับสองครั้งที่ผ่านมานะครับเป็นครอบพลาสติกนะครับ ก็ ก็เป็นที่น่าพอใจอยู่นะครับเพราะว่าผักก็ยัง ยังเล็กกอเล็กอยู่เหมือนกันนะครับแต้จิ๋วก็ปลูกได้ไม่ถึงปีนะครับเพิ่งได้เก้าเดือน ก็ทดลองครอบมาแล้ว สองครั้งสามครั้งนี้นะครับก็เป็นที่น่าพอใจอยู่ครับ ก็ คงจะได้ข้อสรุปแล้วล่ะครับว่า พันธุ์แต้จิ๋วก็เป็นอีกพันธุ์หนึ่งเป็นทางเลือกนะครับ นอกจากพันธุ์ ขอนแก่นแล้วก็ยังมีพันธุ์แต้จิ๋วเป็นตัวเลือกในการทำผักแป้นครอบขาวของกลุ่มผักฒ ผู้เฒ่า นะครับ ก็ ประมาณสิบครอบนี้ก็คงจะได้ประมาณสัก ประมาณสามขีดครับ ฟับ ก็ เป็น ผลที่น่าพอใจครับ เราก็มีข้อสรุปแล้วล่ะครับว่า น้ำหนักก็คงประมาณสองขีดถึงสามขีดนะครับผักกอเล็กอยู่ก็ คงสรุปได้แล้วครับว่า ความยาวนี่ก็น่าจะประมาณ สามสิบเซนพอดีนะครับชน ก็ชนครอบอยู่ข้างในพอดี ก็ สรุปได้แล้วครับว่าเป็นพันธุ์ที่ ครอบขาวแล้วสวยงามอีกพันธุ์หนึ่งเหมือนกันครับ บรรยากาศ เข้าหน้าหนาวนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นพันธุ์ พันธุ์โคราชนะครับพันธุ์โคราชก็ได้ทำการครอบขาวแล้วก็ได้เก็บข้อมูลแล้วครับ ก็เป็นต้นใหญ่เป็นผักที่ต้นใหญ่แล้วก็ น่าทำอีกพันหนึ่งนะครับ แต่ว่ารสชาติหรือว่าความแข็งแรงทนทานเนี่ย ก็ พอกันครับกับพันธุ์ ขอนแก่น กับพันธุ์แต้จิ๋วครับ ก็เป็นที่น่าพอใจทั้งสามสายพันธุ์นะครับ ครอบออกมาแล้ว ให้ผล ดีครับให้ผลดี ตามที่เราคิดไว้ นะครับ ตามที่เรา ตั้งใจทำไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นครอบขาวของพันธุ์ขอนแก่นอยู่นะครับ ก็ คงจะไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ในช่วงของหน้าหนาว แต่ว่าเราจะต้องเก็บข้อมูลกันอีก ในช่วงของหน้าร้อนที่จะถึงนะครับ ในเดือน มีนาเมษาผลจะออกมา ใกล้เคียงกันหรือไม่หรือว่าดีกว่านี้นะครับ เราก็จะได้มีข้อสรุปว่าการครอบหน้าหนาวหน้าฝนแล้วก็หน้าร้อนเนี่ย ครอบชนิดไหนใช้ได้ผลดี ครอบออกมาแล้วผักเราเป็นแบบไหนนะครับ ก็คงจะมีข้อสรุปในการทำข้อมูลวิจัยนะครับ ในการเก็บข้อมูลครบหนึ่งปีพอดี นะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ช่วยติดตามและรับชมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กลุ่มผักทอผู้เฒ่า อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครนะครับ ในการทำงานนะครับในกลุ่มผักทอผู้เฒ่า ในการทำกิจกรรม ในการมีกำลังใจนะครับ ปลูกผักก็ผู้เฒ่าก็ได้มีรายได้นะครับ ได้มีกิจกรรมทำ นอกจากดูแลบุตรหลาน นอกจากนอกจากทำอาชีพหลัก ในการทำไร่ทำนากรีดยางแล้วก็ยังมีผักแป้น ในการทำกิจกรรมนะครับ ก็ เราก็จะนำข้อมูลในส่วนนี้นะครับ ไปขยายผล ไปขยายผลให้ในกลุ่มผักทอผู้เฒ่าของเรา ทำต่อไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามและ คอมเมนต์ด้วยนะครับว่า ได้ผลเป็นอย่างไรนะครับ ในการรับชมนะครับ ก็ ในการทำวิดีโอนี้ก็เป็นการ ทำโดย มือถือเครื่องเดียวนะครับ แล้วก็ ถ่ายยังไงก็ออกไปแบบนั้นเลย ไม่มีการตัดต่อนะครับ เพราะผู้เฒ่าทำงานนะครับ ก็เป็นการ เหมือนไลฟ์สดนี่แหละครับทำแบบไหนก็ไปแบบนั้น ไม่มีการตัดต่อเลยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ทอผู้เฒ่าบ้านนอก ที่อยู่ห่างไกลความเจริญด้วยนะครับผม สวัสดีครับ